ถ้าตามธรรมชาติไก่ไปกินแมลงก็จะมีแคลเซียมอยู่นะครับบางทีไปกินลูกปลาลูกอ๊อดพวกนี้จะมีโครงกระดูก
อ๋อ
หรือตามศาสตร์โบราณของไทยเราก็เอานกกระจอกมาบดเอาปลาช่อนมาบด
อ๋อเคยได้ยิน
ถูกไหมฮะพวกนี้ก็จะมีแคลเซียมอยู่
อืม
แต่ถามว่าเรายังอยากทำแบบนั้นไหมล่ะ
แคลเซียมนี่จริงๆแล้วมันช่วยอะไร
ครับ
กับไก่ชน
โอเคครับแคลเซียมเองเนี่ยจริงๆแล้วมันสำคัญตั้งแต่โครงสร้างกระดูก
ครับ
แคลเซียมคือส่วนประกอบที่ไปทำให้เกิดโครงสร้างของกระดูกความแข็งแรงของกระดูกเนี่ย คือส่วนประกอบของแคลเซียมนะครับแคลเซียมฟอสฟอรัสนะครับ
อืม
สองส่วนนี้จะเป็นโครงสร้างของกระดูก
ครับ
จริงๆสำหรับไก่ชนเลยเนี่ยสำคัญก็คือเดือยกับปากถูกไหม
ครับ
เพราะว่าปากเองเนี่ยก็เป็นส่วนประกอบของแคลเซียมเดือยที่เราใช้ตีคู่ต่อสู้ก็คือแคลเซียม
อ๋อ ครับ
แล้วก็ขาที่ยืนความแข็งแรง
ครับ
ก็แคลเซียมก็มีส่วน
ครับ
ครับ
ปกติตามธรรมชาติก็ไปหาได้ที่ไหนแคลเซียม
ถ้าตามธรรมชาติไก่ไปกินแมลงก็จะมีแคลเซียมอยู่นะครับบางทีไปกินลูกปลาลูกอ๊อดพวกนี้จะมีโครงกระดูก
อ๋อ
หรือตามศาสตร์โบราณของไทยเราก็เอานกกระจอกมาบดเอาปลาช่อนมาบด
อ๋อเคยได้ยิน
ถูกไหมฮะพวกนี้ก็จะมีแคลเซียมอยู่
อืม
แต่ถามว่าเรายังอยากทำแบบนั้นไหมล่ะ <laughs> ครับ
<laughs> คงจะไม่ไหวนะเดี๋ยวนี้
ครับ
เวลาเราก็ไม่มีถูกไหม
ใช่ครับงั้นทางเราเองก็เลยทำผลิตภัณฑ์ที่เสริมแคลเซียมสำหรับไก่ชนขึ้นมา
มีด้วย
มีครับทำทุกอย่างครับ แต่สำคัญอย่างหนึ่งคือทีนี้เราพูดคำว่าแคลเซียมเนี่ยมันง่ายเกิน
<laughs> ครับ
เวลาที่เราจะ
มันมีมากกว่านั้นใช่ไหม
มันมีมากกว่านั้นครับเพราะว่าตัวแคลเซียมมันคือแร่ธาตุตัวหนึ่งแต่แคลเซียมเองมันมีหลายเขาเรียกว่าหลายฟอร์ม
ครับ
คำว่าฟอร์มเขาเรียกว่าอะไรหลายรูปแบบ
อืม
นะครับซึ่งแต่ละรูปแบบเนี่ย
อืม ที่มันเหมาะกับไก่ชน
ใช่ครับความสามารถในการดูดซึมเข้าสู่ร่างกายเนี่ย
อ๋อ
ไม่เหมือนกันนะครับคุณ
ครับครับ
ไปเอาเปลือกหอยให้ไก่ชนกิน
ครับ
เป็นการเสริมแคลเซียมเสริมได้ครับ
มันก็ได้ระดับหนึ่ง
แต่กินเข้าไปเนี่ยตัวนี้ดูดซึมแค่ 30% ส่วนที่เหลือขี้ทิ้งออกมา
ครับ อืมอืมอืมเข้าใจเก็ตแล้ว
แล้วถ้าคุณ ลงให้ลึกกว่านั้นนะครับแคลเซียมที่เหลือใช้ที่ดูดร่างกายดูดซึมไม่ได้เนี่ยมันจะไปรบกวนการย่อยและดูดซึมสารอาหารตัวอื่นด้วย
ครับ อืม
ฉะนั้น
ครับผม
ผมบอกว่าทีนี้ผมพูดมันเยอะมันลึกฉะนั้นการที่เลือกสินค้าของเราของพลังเทพเนี่ยเราต้องเลือกตัวที่ กินเข้าไปแล้วไม่ไปรบกวน หรือกินเข้าไปแล้วคุณกินเข้าไปมันต้องใช้ได้เกือบทั้งหมด
ไม่มี ครับไม่มีผลกระทบกับตัวอื่น
อย่างแคลเซียมตัวนี้เรา เลือกฟอร์มที่ดูดซึมได้
97% เลย
ดูดซึมได้ 97% แล้วอยู่ในรูปน้ำ
อืมครับ
การที่อยู่ในรูปน้ำคือใช้ง่ายแล้วดูดซึมง่ายนะครับแล้วจริงๆมันไม่ใช่แค่แคลเซียมอย่างเดียวครับมันต้องมีส่วนประกอบอื่นไม่ว่าส่วนของฟอสฟอรัสโซเดียมโพแทสเซียมแมกนีเซียม
อา อืม
ทำไมสำคัญ
ครับผม
พูดให้จบเลยนะครับเพราะว่า
ครับ นี่
ในการเคลื่อนไหวของไก่นะครับนอกจากแคลเซียมที่เป็นองค์ประกอบในเรื่องของโครงสร้างกระดูก ไปทำให้เดือยแข็งแรงปากแข็งแรงแล้วเนี่ยการยืดหดของกล้ามเนื้อ ครับการยืดหดเพราะไก่เวลาตีขยับใช่ไหมฮะเคลื่อนไหวต้องมีการยืดหดของกล้ามเนื้อ
ใช่
การยืดหดของกล้ามเนื้อเนี่ยมันมีขบวนการโซเดียมโพแทสเซียมปั๊ม
อืม
คือมันจะมีขบวนการที่ใช้แร่ธาตุบางตัว ซึ่ง
อืม
อาการเป็นตะคริว
อ๋อครับ
มันเกิดจากการขาดสารบางตัวในนี้นะครับ ซึ่งสำคัญมาก
ๆสารตัวนี้ชื่ออะไรครับ
คือเราจะเติมเข้าไปคือตัวโซเดียมกับโพแทสเซียม
อ๋อ
นะครับ มันจะทำให้การยืดหดของกล้ามเนื้อนะครับมันยืดหดได้ดีขึ้น
ครับ
อาการเป็นตะคริวถามว่ามีโอกาสเกิดไหมก็มีโอกาสเกิดแต่น้อยที่สุด
ครับ แต่ถ้าเกิดเวลาเราไปชนนี่ก็
สำคัญ
ถึงกับเดี้ยงเลยนะ
สำคัญนะครับแพ้ได้เลยครับ
<chuckles> แพ้ได้เลยนะ ยืนให้เขาตีตัวเดียวเลยนะไม่บินไม่กระโดดอะเนาะที่ถ้าขาดสารตัวนี้เนาะ
ใช่ครับ ครับ ฉะนั้นคือเวลาที่เราคุยถึงแต่ละส่วนเนี่ยเราจะไม่เจาะจงว่าแคลเซียมแล้วเราเสริมแคลเซียมไม่ใช่
อ๋อมันไม่ใช่เฉพาะแค่แคลเซียม
เราต้องมองว่าระบบทั้งหมดต้องการอะไร
อ๋อ